เวลาเหมือนเดิมจ้า มาพ้อกันอีกเด้อ ตึมตึมตึม คบนำก็บ่ทัน ตอบคอมเมนต์ก็คบนำไม่ทันเลย ตัวหนังสือเต้นอยู่โดง โอ้ย สัญญาณบ่ค่อยดี เพี้ยนเพี้ยนเอ่ย เดี๋ยวก็ ลง ก็ไม่รู้ว่าเป็นนำโทรศัพท์ของเราหรือเป็นนำอะไร นี่หรอกจ้า เพื่อนแวะเข้ามาให้กำลังใจ ลงมาสุดๆ น้องจะเพื่อมา ลง ก็ไม่รู้ว่าเป็นนำโทรศัพท์ของเราหรือเป็นนำอะไร ลง ก็ไม่รู้ว่าเป็นนำโทรศัพท์ของเราหรือเป็นนำอะไร มาพบมาคุยกันได้จ้า มาพูดได้เป็นจัง โอ้ เลี่ยมตาเพี้ยนเพี้ยนเอ่ย วันนี้ก็ขึ้นเวลา 10:50 มาพบมาคุยกันได้จ้า มาพูดได้เป็นจัง นอกหรือในหรือต่างแดน มาพบกันอีกเด้อ ยายนงก็อยู่ฮั้วอยู่สวน นี่ก็หนาวหนาว พี่น้อง พี่น้องป้องปายเอ๋ย โอ้ เลี่ยมตาเพี้ยนเพี้ยนเอ่ย วันนี้ก็ขึ้นเวลา 10:50 ว่าป่านะเพี้ยนๆเอ่ย ไม่มี ภาพเมื่อเดียวก็เป็นเมื่อเดียวก็เป็น และท่าน AI และหน่วยงานทุกระบบ เพี้ยนทุกคน ได้เป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ระบบกาจากว่าเป็นจัง เลี่ยมตาจังดง ก็ไม่รู้ว่าเป็นนำโทรศัพท์ของเราหรือเป็นนำอะไร โอนเหลือเกิน ไปได้เด้อ และเข้ามารับชมมาเยี่ยมบ้านยายนองด้วยจ้า ลงนองสุสุน้องจะเพื่อเมื่อ คือเก่า วันนี้ก็มาเล่นน้ำคือเก่าหาเพี้ยนมาสมน้ำคือเก่า เป็นบรรยากาศที่ใหญ่ คือเก่า วันนี้ก็มาเล่นน้ำคือเก่าหาเพี้ยนมาสมน้ำคือเก่า เป็นบรรยากาศที่ใหญ่ วันดีสีสว่าง เล็กน้อยเนาะ ได้เดี๋ยวนี้เพี้ยน เป็นเลลวนทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นใหญ่เหรอ พักอาสงับสงับถูกป่ะ โอ้เลี้ยมตาเพี้ยนเพี้ยนเอ่ย วันนี้ก็ขึ้นเวลา10ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีฮัน AI และหน่วย นี่ก็หนาวหนาว พี่น้อง พี่น้องป้องไปเอ๋ย ให้อาหารปลาอีกแล้ว โอ้ข้าวเปียกได้เด้อ แวะเข้ามารับชมมาเยี่ยมบ้านยายนงด้วยจ้า วันนี้ก็อากาศเย็นเหมือนเดิม เป็นลำโทรศัพท์บ่ คือลำเป็นยำคืน ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีฮัน AI และหน่วย โอ้ยสัญญาณบ่ค่อยดีเพี้ยนเพี้ยนเอ่ย เดี๋ยวก็มาชมยายนงก็แวะเข้ามาได้เด้อ ยินดีต้อนรับเข้า นงชอบอยู่ที่นี่จ้า มาพบมาคุยกันได้จ้า มาพูดได้เป็นจัง เพิ่นบ่มี สัญญาณไม่มีเลยลำบากลำบาก แจ้งเข้ามาได้เด้อผู้ได้เป็นคือยายนงบ่ เวลาจะตอบคอมเมนต์เพื่อนนอกหรือในหรือต่างแดน มาพบกันอีกเด้อยายนงก็อยู่ หัวอยู่สวนคือช่องสวนแม่นงนาดบ้านสวนลุ่มรื่น เอามาพ่อมาพบกันเมื่อ เป็นลำโทรศัพท์บ่ คือลำเป็นยำคืน ดูช่องสวนแม่นงนาฏบ้านสวนลุ่มรื่น เอามาพ่อมาพบกันเมื่อ เวลาบ่าย 15